อายุ 40 บวกนะคะ มองไกลไม่ค่อยชัด หรือว่าอ่านตัวหนังสือเล็กๆ ไม่ค่อยออกนะคะ ลูกค้า แนะนำเป็นรุ่นนี้เลย รุ่นนี้สีดำน้องเลอค่านะคะ เลอค่าจะเป็น glitter แบบนี้ลูกค้า เป็น glitter เงินแบบนี้นะคะ เลอค่าสมชื่อแน่นอน ตัวนี้เป็นเลนส์2ชั้นนะคะ ลูกค้า กันรังสี UV หน้าจอคอมนะคะ หรือใครที่ทำงานตากแดดกลางแจ้ง แนะนำเลยตัวนี้เวลาออกแดดนะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีเทาดำลูกค้า ลูกค้าดูตอนออกแดดนะคะ ใส่ออกมาคือจะสีดำเข้มแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า และที่สำคัญใส่แล้วสบายตามากๆนะคะ ตัวนี้กรอบจะยืดหยุ่นได้นะคะ ไม่กดดั้งนะคะ ลูกค้า เบาสบายใส่แล้วไม่หนีบหูด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขอเชียร์มากๆนะคะ ลูกค้าสำหรับรุ่นสีดำน้องเลอค่าตัวนี้นะคะ พี่หนุ่มออนไลน์จัดให้เลยจากราคาปกตินะคะ ลูกค้าหลักหลายพันวันนี้เอาไปเลย 990 บาทจัดส่งฟรีนะคะ ใส่แล้วขับผิวหน้าสวยหน้าใส เหมาะกับสาวหน้าอวบหน้ากลมแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อายุ 40 40 บวกนะคะ มีปัญหาสายตายาวตามอายุนะคะ ไม่ทราบสายตาตัวเองสามารถเม้นอายุได้เลย เดี๋ยวเราให้คำปรึกษาฟรีนะคะ ใครที่สนใจสามารถกดสั่งได้เลยจ้า